เหงาเหงาไหมคะที่นี่อยู่คนเดียวอย่างนี้พี่เหงา
ตอนนี้ก็พอเป็นกระแสมาใหม่ๆไม่เป็นไรครับ
จะหาตัวช่วย
ไม่อยากเป็นภาระใครฟังเพลงเบาๆก็หายเหงาครับ
จะร้องเพลงให้พี่ฟังก็จะทุกอย่างก็จะดี
ฟังเพลงตี 5 ตี 4เสียงน้องจะมีตีไหม
พี่ก็อยากอยู่ใกล้จะตี 5 ตี 4แล้วก็ไม่มี
แต่
ส่วนใหญ่แล้วดีเจนะถ้ามือเกียรติสังเกตดูจะเป็นคนกันเองทั้งหมดเลยนะพี่ลุงพี่อะไรนะฮะทำงานฟรีหมดเลยนะฮะ3 ปีล่วงหน้านะฮะ อ้าวคุณเอมี่
วันนี้
เอาคุณเอมี่ครับ
ครับ
ค่ะก็ถ้าให้นึกถึงอะไรแซ่บๆนะคะ ก็น่าจะเป็นเพลงโจ๊ะโจ๊ะนะคะ แล้วเราจะได้ฟังที่ FM 90 ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ
มาถึงสองคนบ้างอ่ะนี่ลูกมาดิ ชื่ออะไร
มังคุด
อ๋อไม่ได้เป็นฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่ดิมุกไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่มุกอย่างนี้ เอาตอบชื่อตัวอย่าเพิ่งจับรีวายแยกไป อย่าเพิ่งอ่ะชื่ออะไรครับ
เฮ ชื่อวะ
ไม่ใช่โจชัวก่อนดิ
ชื่อ
ใ
ช่
ชื่อโจชัว
ซ้อมมา3 ปีแล้ว
เป็นฝรั่งหรือเปล่าเป็นฝรั่งหรือเปล่า
ไม่เป็น
อ่ะแล้วเป็นอะไร
เป็น
มุกอย่างนี้
ไม่เคยตายแทนที่ตอบชื่อก่อน
แล้วคิดถึงอะไรแซ่บๆอยู่คิดถึงอะไรคิดถึงแซ่บๆคิดถึงอะไร
อย่างนี้เราพร้อมกัน
มาถึงน้องแพนเลยแล้วกันนะครับนะถ้าเกิดเรานึกถึงอะไรแซ่บๆนะน้องแพนนึกถึงแล้วออกมาอยู่แล้วนะครับ
นึกถึงคำตอบแบบผมถือไปแล้วนะคะเนี่ยเจอพี่เอมี่เข้าไป พริกขี้หนูแล้วกันค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นโลโก้เราเนี่ยที่ดูโลโก้เราเป็นพริกขี้หนูอยู่ด้วยนะฮะ
คุณล็อกกี้คุณโดนคุณพี่ขี้หนูคุณโดนคั่วใส่บ่อยใช่ไหม
เฮ้ยดูทำของ
อ้าวมาถึง
น้องลีวาย
คุณลีวายถ้านึกถึงอะไรแซ่บๆเนี่ยคุณนึกถึงอะไรครับ
ก็ต้องนึกถึง
เอาใหม่อีกทีครับอีกทีนึงอีกทีนึงครับถ้าคุณลีวายคิดถึงเรื่องแซ่บๆคุณลีวายคิดถึงอะไรครับ
FM 90
จบตายตายตายเล่นยิ้วตาย
ไอ้ที่คิดถึงแซ่บๆคิดถึงอะไรครับ
FM 90 แซ่บเรดิโอ ใครฟังก็รวย
เย้
แม่ลุ้นนะแน่เลยนะครับขอบคุณนะครับเลยนะครับขอบคุณดารานักแสดงทุกท่านมากที่อยู่บนเวทีนี้อยู่เลยนะครับเดินถ่ายรูปร่วม นะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าวันนี้งานยังไม่จบ
สหก็แล้วแต่หรือว่า ตลาด DVD ตลาดศูนย์เช่าของเรานะครับ แล้วก็มาต่อยอดธุรกิจทีวีดาวเทียมไม่ว่าจะเป็น Logo Channel หรือตู้ก็แล้วแต่ แต่พอระหว่างช่วง 4 เดือนที่เราได้ลงมาสัมผัสกับกลุ่มวิทยุนะครับทำให้เรารู้สึกมีความรัก แล้วก็มีความผูกพันกับเพลงลูกทุ่งซึ่ง ทั้งผมทั้งเติ้ลเนี่ยก็เป็นนักแสดงของช่องเจ็ดสีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีพี่
ถามถึงงานนี้ก็เขาบอกจะเปิดตัวหวานใจ คนใหม่เขาส่งหมายไว้อย่างนั้น
รีวายไงคะ ก็เป็นเรียกว่ามาแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะ กับคนกันเองนะคะกับ FM 90 แซ่บเรดิโอค่ะ ก็มีพี่ๆคุณหน้าคุณตากันทั้งนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆ ใหม่ๆ ให้กับแฟนๆเพลงนะคะ ก็วันนี้ก็เห็นสีสันเสียงครึกครื้นมากเลยค่ะ
อย่างที่ว่ามี PR แบบเอ้ยส่งข่าวบอกว่าวันนี้แพนเปิดหวานใจอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงคะเปิดไปแล้วเรียบร้อยรีวาย
เป็นคนนี้ใช่ไหมไม่ใช่คนในข่าว
เป็นคนนี้เป็นคนนี้ค่ะ
ตอนแรกข่าวออกมารู้สึกไงบ้างแพนเพราะว่าคนก็แบบสงสัยการตามกันว่าตกลงจริงหรือเปล่าตอนที่ทราบข่าวตอนแรกอ่ะ
ไม่เลยค่ะเพนก็ทราบว่าเพนมาร่วมงานกับรีวายเท่านั้นเองค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมที่แบบว่าข่าวออกไปอย่างนั้นแต่ว่าเราจะ
วันครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้เจอน้องรีวายด้วยค่ะ ก็เขาเองก็เคยเจอแพนครั้งแรกเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นความประทับใจแรกดีกว่าเพราะน้องก็น่ารักอะค่ะ
แล้ว
หมดหมีที่ตอนแรกเขาเอาข่าวไปว่าจะมากับพี่หมวดหมีอะค่ะ
ไม่ได้ทราบข่าวอะไรเลยอะค่ะ
เห็นบอกว่ามีแบบว่านักข่าวบางส่วนโทรไปหาคุณแม่ด้วยบอกว่าคุณแม่ไม่ค่อยพอใจที่มีข่าวนี้ออกไปอะค่ะ
เรื่องนี้ไม่ทราบค่ะ
จริง
แล้วรีวายไปไหน
แล้วตัวแพนก็ไม่ซีเรียสในส่วนของการ PR แบบนี้ใช่ไหมหรือยังไง
จริงๆแล้วก็เรียกว่าเป็นงานของพี่ๆที่เรารู้จักและสนิทกันอยู่แล้วนะคะ มาก็มาด้วยใจอะค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการแสดงความยินดีอย่างนั้นมากกว่า ได้มาเจอน้องๆ แล้วก็โอ้นี่บางคนไม่ได้เจอกันตั้งนานมากอะค่ะ ก็ได้มาเจอกัน
ครับงั้นถามถึง
ตัวแพนทราบไหมคะว่าเขามีการ PR ออกไปแบบเนี้ยค่ะ
ก็จริงๆก็ทราบจากที่คุณแม่ก็จะบอกตั้งแต่แรกว่าเป็นข่าวแบบนี้ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกค่ะ
ไม่ซีเรียสใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเราจะเปิดตัวหวานใจวันนี้อะไร
ไม่แปลกเลย
อ๋อแล้ววันใจตัวจริงว่าไงตอนนี้
รีวายเหรอคะ
ไม่มันจะตัวจริงตัวจริง
หมวดหมีเลยหมวดหมีเลยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็แพนก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือ
เหมือนเดิมยังไงคะ
ถ่ายละครค่ะ
ครับ
มีปิดกล้องแล้วค่ะ
อ๋ออย่างนี้แบบหลังข่าวออกไปล่าสุดเราต้องระวังตัวเพิ่มขึ้นไหมขนาดไปทำบุญยังมีภาพออกมาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
งั้นขออนุญาตตอบเหมือนเดิมได้ไหม
คือว่าเอายังไง
โอ้ย
แป๊บนึงนะคะแป๊บ
โอ้ยตอบเหมือนเดิมคือ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันค่ะ ก็ให้มันเป็นไปตามเวลาดีกว่าทุกอย่างค่ะ
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งที่เราทำเราก็จะมีโอกาสได้ทำบุญหรือว่าไปทำโครงการอะไรดีๆต่างๆเช่นวันนี้ด้วยค่ะ
ทำไมแพนถึงเลือกประโยคที่ว่ามันเป็นสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวดีๆเป็นการเลี่ยงตอบคำถามถึงหมวดหมีอะครับ
ก็ มันก็เป็นเรื่องราวดีๆจริงๆอะค่ะ แล้วแพนก็คิดว่าเราก็อยากจะทำทุกอย่างให้ได้
ครับ
handle ทุกอย่างให้ได้ในเวลาพร้อมๆกันแบบ
แต่บางคนมองว่าเป็นการตอบไม่ตรงคำถามว่าอยากรู้ว่ากับหมวดหมีนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ให้เราได้ดูแลเรื่องราวของเราไปดีกว่าค่ะ
เหมือนแพนไม่อยากเปิดตัวเพราะกลัวมีข่าวมากกว่าเดิมด้วยไหม
ก็แพนก็มีเรื่องที่เราต้องทำอยู่แล้ว เช่นถ่ายละคร เช่นมีแบรนด์เสื้อผ้าที่กำลังจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องเรียนด้วย เรื่องร้านตุ๊กตาหมีด้วยก็เลยหลาย ๆ อย่าง ก็ทุกอย่างก็โอเคค่ะ
เหมือนอยากไม่อยากให้คนจับตาเรื่องความรักด้วยป่ะก็เลยแบบเออไม่อยากพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ว่าแพนว่าเราก็อยู่ให้มีความสุขแล้วกัน อย่าให้คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกหรืออะไรมากมาย
อย่างพอแบบเวลามีคลิปหรือว่าภาพออกไปแล้วได้คุยกับเขาไหมครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างที่แบบโดนจับตามองเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
แพนไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ก็เฉยๆค่ะ
แต่ว่าในส่วนของเขาอะครับหมายถึงส่วน
หมายถึงตัวเขาอะค่ะตัวเขา
ตัวแพนดีกว่า
อ่า
จริงๆแล้วเขามีบอกว่าไม่พอใจอะไรอย่างนี้ไหมที่แบบมันแบบมีภาพอย่างนั้นออกไปหรือมีคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เรียกว่าเราทำงานตรงนี้ค่ะ เราก็ต้องปรับตัวให้ได้กับสภาพแวดล้อมแบบนี้
ระวังตัวขึ้นไหมแพนเพราะขนาดไปทำบุญยังโดนถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอบคุณเพราะว่าถือว่าทุกอย่างเป็นอะไรดีๆอะค่ะ เราไปทำบุญก็ถือว่าทุกคนก็ไปทำบุญร่วมกัน
หลังจากมีข่าวที่ไปทำบุญครั้งนั้นออกมา ก็มีคนเห็นอีกแล้วว่าไปที่เชียงใหม่กัน
ก็ ทำบุญหรือเปล่าคะ
ค่ะไปวัด
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ
แสดงว่าไปทำบุญด้วยกันจริงใช่ไหมครับที่เชียงใหม่
ก็ไปจริงๆเนาะ
เออก็มีโอกาสค่ะ เท่าที่มีโอกาสค่ะ
อ๋อครับผม
ไปมานานหรือยังคะแพนไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่
ไปด้วยกันไหม
<laughs> คือไปมานานนะครับที่เชียงใหม่
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ
อ๋อครับผมแสดงว่าก็เหมือนกับเขาค่อนข้างที่จะแบบลึกซึ้งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหมายถึงว่ากับบทนี้เอง
ก็ให้ทุกอย่างเป็นเวลาของมันแล้วกันค่ะ
เน้นไปทำบุญเนาะคู่เรา
อะไรนะคะ
เน้นทำบุญ
จริงๆปกติครอบครัวทำบุญอยู่แล้วค่ะ ก็จากที่เห็นไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าเป็นเท่าที่มีเวลาเราก็จะทำอยู่แล้ว
แสดงว่าถ้าสมมติจะตอบถามคำถามเรื่องหมวดหมีก็จะตอบเหมือนเดิมว่าเป็นเรื่องราวดีๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ก็มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะค่ะ
ยืนยันคอนเซ็ปต์นี้เนาะ
อะไรนะคะ
เหมือนกับยืนยันคอนเซ็ปต์นี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องราวดีๆ
ก็ไว้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วกัน
นึกว่าถ้าเกิดถึงเวลาก็คือพร้อมที่จะเรียกว่าแฟนเปิดตัวอย่างนี้เลยไหมคะแพน ถ้าเกิดถึงเวลาที่เหมาะสมอะค่ะ ก็จะยอม เปิดตัวว่าเป็นแฟนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วกันค่ะ
จริงๆใครมีคนสงสัยว่าคิดมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเรื่องราวดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คำเนี้ยมันมาจากไหน
ก็ถ้าลองฟังดีๆ มันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆอะค่ะ แล้วก็เราก็อยากให้ทุกอย่างมันเป็น อะไรที่เราอยากจะทำด้วยทุกอย่างให้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีอะค่ะ
ก็เป็นการด้วยกันสองคนใช่ไหมคะช่วงเวลาดีๆที่พูดนี้ก็คือกับคนหมี
ปกติมันอยู่กับครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
โอเคนะครับโอเคได้ครับคุณ
ค่ะ
ไหนเจอชัวร์
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยพี่
<laughs>
นี่ก่อนแล้ว